สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง CarInsights แหล่งรวมข้อมูลรถยนต์และยานพาหนะรุ่นใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถบ้านสุดโหดที่ทั้งหรูหราและแข็งแกร่งเกินใคร นั่นคือ Ram 5500 6x6 Motorhome รุ่นปี 2026 ที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของการเดินทางแบบออฟโรดระดับหรูที่แท้จริง รถคันนี้ไม่ใช่แค่บ้านเคลื่อนที่ธรรมดา แต่เป็นการรวมกันของพลังความสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์ทั้งการผจญภัยและการพักผ่อนในหนึ่งเดียว Ram 5500 6x6 Motorhome 2026 ใช้พื้นฐานจากรถกระบะ Ram 5500 รุ่นหนักซึ่งถูกปรับแต่งให้กลายเป็นรถบ้านขับเคลื่อน 6 ล้อที่สามารถลุยได้ทุกภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นภูเขาทะเลทรายหรือเส้นทางออฟโรดสุดโหดตัวรถมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล Cummins ขนาด 6.7 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังแรงบิดมหาศาลกว่า 1,200 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อนแบบ 6x6 ที่มอบความมั่นคงสูงสุดในการขับขี่ ดีไซน์ภายนอกของ Ram 5500 6x6 Motorhome มาในสไตล์แข็งแรงบึกบึนเสริมด้วยกันชนเหล็กกันกระแทกชุดล้อออฟโรดขนาดใหญ่และระบบกันสะเทือนที่สามารถปรับระดับได้ตามสภาพถนน ด้านบนติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยผลิตไฟฟ้าให้กับพื้นที่ใช้สอยภายใน ทำให้คุณสามารถใช้ชีวิตในป่าเขาได้โดยไม่ต้องพึ่งพาแหล่งพลังงานภายนอก เมื่อเปิดเข้ามาภายใน Ram 5500 6x6 Motorhome จะพบกับความหรูหราที่เหนือคาดสำหรับรถสายลุยแบบนี้ ภายในถูกออกแบบให้เหมือนบ้านขนาดย่อม มีโซฟานั่งเล่นเตียงนอนใหญ่ห้องครัวพร้อมเตาไฟฟ้าและตู้เย็น รวมถึงห้องน้ำส่วนตัวพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น ทุกอย่างถูกจัดวางอย่างลงตัวเพื่อให้ผู้เดินทางได้สัมผัสความสบายสูงสุดขณะอยู่บนเส้นทางการผจญภัย ในด้านเทคโนโลยี Ram 5500 6x6 Motorhome มาพร้อมระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทาง GPS ที่สามารถใช้งานได้แม้อยู่ในพื้นที่ห่างไกล พร้อมกล้อง 360 องศาช่วยให้การขับรถคันใหญ่เป็นเรื่องง่ายขึ้น ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยลงทางลาดชัน และเซ็นเซอร์รอบคัน สิ่งที่ทำให้ Ram 5500 6x6 Motorhome 2026 โดดเด่นที่สุดคือความสามารถในการใช้งานได้แบบอเนกประสงค์ สามารถเป็นได้ทั้งรถบ้านสุดหรู รถออฟโรดสำหรับการผจญภัยหรือแม้แต่รถสำหรับทำงานหนักในพื้นที่ทุรกันดาร เรียกได้ว่าเป็นยานพาหนะที่รวมทุกสิ่งไว้ในคันเดียวอย่างแท้จริง เหมาะสำหรับคนที่ชอบอิสระในการเดินทาง อยากหลีกหนีความวุ่นวายของเมืองและใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ ราคาของ Ram 5500 6x6 Motorhome ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่คาดว่าจะอยู่ในระดับหลายล้านบาท ขึ้นอยู่กับออปชันที่ลูกค้าเลือกปรับแต่งเพิ่มเติม เพราะสามารถปรับได้ทั้งภายในวัสดุและเทคโนโลยีต่างๆที่ติดตั้งเข้าไปถือเป็นรถที่สร้างขึ้นเพื่อความหรูหราในรูปแบบสมบุกสมบันโดยเฉพาะ ใครที่ฝันอยากมีบ้านเคลื่อนที่ที่ขับได้ทุกที่ Ram 5500 6x6 Motorhome 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดทางด้านดีไซน์สมรรถนะความปลอดภัยและความสบายที่เหนือชั้นกว่าใคร อย่าลืมกดติดตามช่อง CarInsights ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆทั้งซูเปอร์คาร์รถบ้านรถไฟฟ้าและรถสุดพิเศษจากทั่วโลกกดไลค์แชร์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจาก CarInsights